อ่าทุกคนชูอุปกรณ์ครับไฟ อันนี้ครับที่กระติกนะ แก้วมอง อันนี้นะครับเราเป้นะครับผมเรามาจับแมงอีนูนกัน อันนี้สมัยรุ่นลูกนะ เขามาจับแมงอีนูนกันครับผม นี่จะมีของขายอยู่บนหัวสะพานเด้อ อ่ามีของขายด้วย ไอเพชรพันธุ์ ขี่รถไปแล้วบึ้นแล้ว นี่บนหัวสะพานนะครับผมอ่ะทุกคนหันมา เป้ไผ่แก้วพศวันนี้ที่เท่าไหร่แก้วบอกรู้ วันที่ยี่ วันที่ยี่สิบเดือน
เดือนเมษาพฤษภา
พฤษภานะครับนี่ครับสะพานโป่งร้อนนะฮะ
พี่โชค
นี่ โชค โชค โชคมา ไอโชคมานะครับนี่นี่แก้ว เดี๋ยวเราลง YouTube ไม่ดูนะครับ เอาไว้ดูตอนโตนะช่องเป้ไผ่ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าเราจะจับแมงอีนูนได้กี่ตัวครับคืนนี้วันที่ยี่สิบ เอามาเร็วเร็วเร็วเข้ากล้องเข้ากล้อง
จับแมงอีกแล้วจับแมงอีกแล้ว
<laughs> นี่ครับ จะใช้นะมัดมันจะออกหรือเปล่านะมัดมาเนี่ย
มาทุกมาทุกวัน
<laughs> ไอโชคมาโชคมาโชคมา
อ้าวสวัสดีครับ
เออเอ้ยเดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะเด้อที่บ้านเด้อ พ่อบอกไปกิน โอ้โหหมดแล้วเด้อ
ต้องร้องเพลงสกิปปี้ดี้ถึงแมงอีนูน
อ่าแมงอีนูนนะครับเดี๋ยวเรามาจับนั่นครับเต็มเลยเขาไปจับแมงอีนูนกัน
เป้ใครตัดทรงผมเลยวะ
แออแก้วกินไหมไอครีมอะไรไอศครีมอะ ไม่มีไอศครีมเหรอ
โคตรเข้ากันหน้าตาเลยไอ้ไผ่ ไผ่ไหนดู
เหรอ
เนี่ย
บรรยากาศนะครับ สมัยรุ่นรุ่นพวกเรานะครับผมรุ่นรุ่นพวกเราก็จะ เยอะมากนะครับผม
ก็ลง YouTube อีกอ่ะ
เออนี่ครับเขาเขาดักข่ายครับผม
ครับ
นั่นไงไอไอตีดักข่ายแล้ว
ไอตอนนั้น
ไอตีไอตีดักข่าย
กลัวเอาดิ เอาดิไป ไปดูน้ำไปโดดลงไปเลย
แล้วนี่ครับบ้านเราจะเป็นคลอง
นี่ที่คลองส่วนมาก
ฝนตกหน่อยก็จะมีน้ำนะครับผม อีกประมาณสักห้าปีคงจะหมดนะครับไม่ไม่แห้งแน่นอน สมัยก่อนนี่ก็คือกระโดดกันครับสะพานนี้กระโดดกันเลย นะครับสมัยรุ่นพวกผมเนี่ย
นู่นตรงฝั่ง
กระโดดกันเลยครับตุ้มตามตุ้มตามเดี๋ยวนี้